สวัสดีครับ ผม First นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม AFK Journey เป็นเกมแนว AFK ที่มีระบบเนื้อเรื่องและเปิดโลกแบบ Open World ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าตัวเกมมีระบบอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะมารีวิวแบบเรียวๆและรับชมไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ ไป เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในตัวเกม AFK Journey เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ อันนี้เป็นฉากประกอบเหรอ เฮ้ย เป็นเกม AFK แบบใหม่นะครับ สามารถเดินได้ใน map เหรอ เออ เฮ้ย ฉากสวยนะ เป็นลายเส้นการ์ตูนนะครับ คือกราฟิกนี่สวยงามเลย ด้านซ้ายคืออะไร AFK อ๋อ เป็นโหมด AFK นะครับ สามารถรับไอเทมนะครับ อ่า เวลาเราไม่ได้ออนไลน์นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้สูงสุด สิบหก ชั่วโมงนะ เมื่อกี้ที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็มีโหมดต่างๆด้านล่างนะครับ ที่ยังไม่ปลดล็อกเนาะ เดี๋ยวผมจะเดินไปทางขวาเลยแล้วกันนะครับ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ มีเก็บ buff ลม โอ้ อสูรรับใช้ อันนี้ไม่ใช่ monster ใช่ไหม ชิปปี้ ตัวละครน่ารักนะ อุ้ย อะไรอ่ะ ได้เป็นพวกเหรอ อ่า เหมือนจะได้เป็นเพื่อนมาเลยนะครับ อ่า น่ารักมาก อุ๊ย โอ้ เข้าฉากแอคชั่นนะครับ
General Hogan, the water isn't working!
You sand! Get these fires under control! Do not retreat! Forward!
โห cutscene เท่มากนะครับ ตัวละครทำดีนะ อ่า ตรงนี้จะเป็นโหมด AFK นะครับ
Attack!
โอ้ ulti โอ้โห ulti หมู่ซะด้วย โฮแกน น่าจะเป็นตัวระดับสูงนะเนี่ย ใช่ไหม อย่าบอกนะว่าได้มาเลยนะครับ อันนี้ตามรอย อ๋อ เราสามารถ อ่า ตามรอยนะครับ หรือว่าเดิน quest auto ได้นะครับ ในเมืองมีให้ทำอะไรปะ เฮ้ย มีด้วยนะเพื่อนๆ เราสามารถช่วย เอ็น พี ซี ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋งมาก คือกราฟิกสวยนะ นี่เราสามารถช่วย เอ็น พี ซี นะครับ จากกองเพลิงได้นะเนี่ย อ๋อ ติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ให้กับเพื่อนในทีมนั่นเองนะ เอาละครับ ตอนนี้เราปลดล็อกโหมดใหม่นะครับ ก็คือบ้านลึกลับนั่นเองนะครับ อ่า มีร้านเหล้าด้วยนะครับ อ๋อ สุ่มกาชาตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ อ่า กดสุ่มไปก่อนเลยหนึ่งครั้ง อุปา cutscene ดีมาก อุ้ย cutscene สวยมากครับตรงนี้
Ready to embark on a glorious adventure?
ได้เฟมานะครับ เอาได้อีกเหรอ อ่านี่สุ่มทีละตัวใช่ไหม แสงไม่ทองเลย
May flowers blossom across this land.
โอ้ ได้มาริสานะครับ โอ้โห ชื่อน่ารักมากเป็นเอลเนาะ อ่า ขอกลับมาที่การเปิดกาชานะครับ เขาให้เราเปิดอีกสิบครั้งนะ มีสีทองไหม ต้องเป็นแสงทองนะ ผมว่า อุ้ย นี่ไงแสงทอง การันตีให้หรือเปล่าจ๊ะ ลูกโอ๊กวอเดอร์เหรอ ทำไมน่ารักจัง น้องน่ารักมาก อ๋อ มีลูกโอ๊กเก็บบอลอ๋อ เป็นญาติกันแน่ๆเลยครับ
Be grateful that you're allowed an audience.
อุ้ย อุ้ย เท่ เท่โคตร อุ้ย เซเซีย นี่ตัวสีทองมะเนี่ย นักแม่นธนู เกฟบอล เผ่าเกฟบอลนะครับ อุ้ย เท่มาก เท่จัด ตัวทองนะ อ่า ลูกโอ๊กญาติกันอีกแล้วครับ ลูกโอ๊กเพียบเลย อุ้ย น้องลูกโอ๊กนี่คือเยอะมากฮะ โอ้ เป็นแก๊ง โอ้โห มีกี่ตัวเนี่ยลูกโอ๊กเนี่ย
Let's enjoy the starlight together.
อุ้ยตัวใหม่ครับ ไลกานะ อ่า เผ่าวันเดอร์ นักแม่นธนูเหมือนกันนะ ครับ
By my life and honor, I shall protect.
ตัวนี้คุ้นๆนะครับ ลูเซียส สายแทงนะครับ อ่า เผ่าไลเบเลอร์นะครับ ตัวละครนี้คุ้นๆไหม เหมือน AFK Arena นั่นเองนะครับ ผู้พัฒนาเดียวกันนะ ตอนแรกกะว่าจะไม่บอกแต่ผมคิดว่า เพื่อนๆน่าจะรู้นะครับ เนี่ยตัวละครเดียวกันเลยครับ นี่ตัวเอกเลยนะ แต่ว่าลูกโอ๊กนี่เยอะจริงๆครับเพื่อนๆ อุ้ยตัวสีทองได้เป็นตัวโจมตีระยะไกลนะครับ อ๋อ ฮีโร่ระดับ S เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเรทใช้ได้เลยนะ ระดับ A นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ก็ถือว่าโอเคนะเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เนี่ยที่เหลือก็จะเป็นน้องลูกโอ๊กนะครับ ศูนย์จุดห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอดีเลยนะครับ ผมกำลังอยากลองตัวใหม่พอดีนะครับ เลเวลหนึ่งด้วยนะ เออ เป็นแทงหรือเปล่า
Sir Lucius, at your
อ่ะใส่ไป ใส่น้องซับ ไป
Are you calling me?
นี่
You're not even worth getting up for.
ใส่แต่ตัวสีทองนะครับ ไอตัวนี้ก็เท่
Great materials are everywhere.
ใส่ลงไป ได้กี่ตัวเนี่ย หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า อ่า ใส่ได้สูงสุด ห้า ตัวละครนะครับ อ่ะ ลองดูว่าจะไหวไหมเวลหนึ่ง ปะทะเวลเจ็ดเลยอะ แต่ว่าตัวแบบสีทองนะ อุ้ย เหลือๆ แทงสอง เออ เวอร์ชันนี้ทำดีนะ แอนิเมชันอะไรพวกนี้มันดูแบบ นะครับ เป็น AFK Arena เวอร์ชันอัปเกรดเลยนะครับ เป็น AFK Journey นะ ตัวละครก็ยังคงดีไซน์เดิมนะครับ อุ้ย เวลน้อยกว่า
My shield is unbreakable!
นะ แต่ตัวทองนะครับ เนี่ยตรง ตรงช็อตเนี้ยผมชอบมากเลย เออ แบบเดินทางมาพร้อมกัน ไอ้ตัวนี้เหมือนห้าดาวมากเลย ไอ้ตัวที่เป็นตาไฟครับ อ๋อ มีการเปิดเสาวาร์ปด้วยนะครับ อ่า ในฉากนี่มันมีแบบความมืดด้วยนะเห็นไหมกลางวันกลางคืน โอเค ตอนนี้เราเข้าตัวเมืองแล้วนะครับ โอ้ บรรยากาศในเมืองดูดีเลยนะเพื่อนๆ กราฟิกสวยมากๆครับ มีปลดล็อกอุปกรณ์นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ติดตั้งด่วนเหรอ อ๋อ แบบเลือกได้เลยใช่ไหม อ๋อ เลือกตัวละครเลือกเผ่าได้เลยเหรอ อ๋อ โอเค เปรียบเสมือนคีย์ลัดนะ เออ ก็โอเคอยู่นะครับ เหมือนกับว่าเราติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ในสายอาชีพนั้นๆไปเลยนะ เออ นี่ก็ถือว่าดีนะครับ ทีเดียวเลย อ่ะ ปลดล็อกโหมดใหม่ครับ Artifact นะ Artifact คืออะไรนะครับ เปิดใช้งานไป คาถาปลุกตื่นนะครับ เหมือนจะได้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ Artifact นี้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ด้านซ้ายเพื่อน Artifact กดใช้เองป่ะ อ่า เปิดใช้งานแบบ auto เลยครับ เหมือนเป็น อ่า skill เสริมนะครับ ให้กับทีมนั่นเองเนาะ โอ้โห buff โล่ ข้อขี้โกงเลย โอ้โห buff โล่อย่างหนา ตัวลูเซียใช่ไหม เมื่อกี้ buff โล่ เจ๋งจัด ฟอร์มเดิมครับที่ผมเล่น อ่า แทงสอง damage สองนะครับ แล้วก็ sup หนึ่ง อันนี้มี เอ็น พี ซี มาช่วยปะ เหมือน เอ็น พี ซี มาช่วยคนหนึ่งปะ อ่า น่าจะ น่าจะใช่นะ โอเค โหดจัดครับ อ๋อ อันนี้คือโหมดสลับเลเวลเหรอ เฮ้ย เจ๋งจัด หมายความว่าเลเวลจะล็อกอยู่ที่ช่องใช่ไหม คือเราตัวละครไปใส่ได้เลยเหรอ เออ ใช่เพื่อนๆ เลเวลจะอยู่ที่ช่องตรงนี้เลยนะครับ เราแค่ อ่า เปลี่ยนตัวละครใส่ไปนะครับ เลเวลก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยนะ อ้าว อย่างนี้ก็ดีสิครับ เออ เจ๋งเลยนะ โอ้ ตรงนี้เหมือนจะมี puzzle ให้เราแก้ด้วยนะครับ ใช่หรือไม่ อ่า ใช่ใช่ใช่ มีให้เราดันลูกบอลนะครับ เพื่อจะได้เป็น เอ่อ ทางผ่าน ดันยากอยู่นะเนี่ย เออ เฮ้ย ทำดีนะ นึกว่าจะมีแค่เดินในฉาก มี puzzle ให้เราแก้นะครับ นี่ผมขอลอง ลองของหน่อย มาเวลยี่สิบห้าใช่หรือไม่ปะทะเลเวลสี่สิบหน่อยเป็นไง ดูความแตกต่างสิ อุ้ย ทำไมมันแรงจังอะ เฮ้ย นี่เวลสี่สิบนะเพื่อน
Come out, my servant,
อุ้ยแรงแรงแม่งยิงโคตรแรงอะฝั่งนู้น น่ะเวลยี่สิบห้า
for me.
โอ้แต่เราก็ตีแรงอยู่ครับ แต่แวบแรกผมตกใจมากเลยไอ้ปืนกลเนี่ย โหแม่งยิง แม่งยิงเราดอกแรกโคตรแรงอะขนาดเลเวลสี่สิบอะ
Well, victory is deserved.
โหถ้าไม่อัพเวลมันนี่แตกเลยนะ และตรงนี้นะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ ได้ตัวละครซ้ำนะครับ สามารถยกระดับตัวละครนะครับ ให้เก่งขึ้นได้นะ เหมือนเป็นการเพิ่มดาวนะครับ
Being a noble is always being on top.
อ่า ยกระดับไปเลยนะ แหม เอฟเฟกต์สวยจริงๆนะครับ และยังสามารถยกระดับเพิ่มตรงนี้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ
Being a noble is always being on top.
อ่าโดยใช้พวก เศษกาชานะ โอเค เป็นตำนานนะครับ ถ้าจะยกเป็นขั้นตำนานบวกนะครับ ก็ต้องใช้อีกสองตัวนั่นเองนะครับ โหมดต่อไปที่ปลดล็อกนะครับ จะเป็นโหมดต่อสู้นะครับ มีด่าน เอ เอฟ เค ดินแดนของความฝัน ดวลทรงเกียรตินะครับ ยังมี arena ด้วยนะ บททดสอบตำนานนะครับ ที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ อีกมากมายเลย ด่าน เอ เอฟ เค คืออะไรนะ กดเข้าไปดู อ๋อ ด่าน เอ เอฟ เค นะครับ ก็คือหัวข้อทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะ ดินแดนความฝันคืออะไร โอ้ คล้ายๆกับ raid boss นะครับ มีการจัดอันดับด้วยนั่นเอง อ่า ผมลองสู้เลยนะ อ่า ผมทำตัวละคร เจ็ดสิบ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ อ่า ใส่ได้แค่ห้าตัวนะครับ อ่ะ ลุยเลย โอ้ น่าจะไหวอยู่นะ บอสเลือดลดเร็วมากครับ ไหวแหละ ตัวแรกไหวแน่ๆ นี่ผมจัดตัวเก่งมาทั้งนั้นนะ อือหือ เท่จัดจัด
Also,
แอนิเมชันสวยมากผมบอกเลย เวอร์ชันนี้ โห บอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจมากๆครับสำหรับเกม เอ เอฟ เค นะ อืม สิบสอง หลอดนะครับ รวดเร็วมาก โอ้ย อุ้ย บอสก็ตีแรงอยู่นะ ทำเล่นไป เข้าอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าตัวเรามันเก่งอยู่แล้ว เจ็ดสิบทุกตัว โห ฮิวแทบไม่ขึ้น บอสแม่งแรงอยู่นะ โอ้ย ถ้าทำมาสักแปดสิบน่าจะชิลครับ นี่ทำมาไม่ได้เจ็ดสิบนะ เฮ้ย จะแตกอยู่นะ ทำมาเล่นไป โอ้ แทง อื้อหือ โอ้ ไม่ทันนะเมื่อกี้ คือเหมือนเวลาหมดนะ เราฆ่าบอสไม่ทันครับ แสดงว่าเฉลี่ยแล้วน่าจะต้องเลเวลแปดสิบนะครับ เนี่ย กล่องมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เออ อันนี้คือเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ ต่อไปดวลทรงเกียรตินะครับ อ๋อ เหมือนจะเป็น พี พี สามสาม นะครับ
Are you lost?
อ๋อ เป็น พีพี
This
สามสาม
is for research.
โอเค อ่ะ ลองดูเลยครับ รอฝั่งนู้นจัดทีม โอ้ อันนั้นเขาเผ่าเดียวกันเลยนะ อ่ะ ลุยเลย อย่าไปกลัว อ่ะ เริ่มต่อสู้ครับ เอ้ย ทำไมมันมีสี่อ่ะ เสกซัมมอนมาเหรอ อุ้ย พัดสู้ได้ไหม เหมือนเราจะสู้ไม่ได้ครับ
Shine, star.
เคลียร์ไม่ทัน โห เขาฮิวนะ เขามีซัมมอนแน่ๆเลยเมื่อกี้ โผล่มาสี่ตัว เรียบร้อยครับ เราแตกครับ อ๋อ เป็น arena สามสามนะครับ โอเค น่าสนใจเหมือนกันหน้านี้นะครับ จัดทีมเนี่ยเราไม่รู้ด้วยว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ ใช้ monster อะไรนะครับ ฝั่งเราก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับ มาพูดถึงสไตล์เกม AFK Journey กันดีกว่านะครับ ในส่วนของกราฟิกนะครับลายเส้นนะครับทำได้สวยงามมากๆครับ และที่น่าตื่นตาตื่นใจกว่านั้นครับ ตัวเกมเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่ามีโหมด AFK อย่างเดียวนะครับ คือเพื่อนๆน่ะสามารถเดินเนื้อเรื่องนะครับแบบ Open World ได้นะครับ และก็จะมีตามรอยนะครับหรือว่าโหมด auto เพื่อให้เราเดินสะดวกอีกด้วยนั่นเอง และใน map เนี่ยจะค่อนข้างกว้างมากๆครับเห็นไหมนอกจากนี้เนี่ยใน map นะครับยังมีกล่องสมบัติให้เราเก็บนะครับ แล้วก็มีจุดวาร์ปมี quest รองต่างๆ ให้เราสำรวจอีกมากมายเลยครับ ส่วนระบบการจัดทีมนะครับ หรือว่าในส่วนของ Link Level นะครับลิงก์อุปกรณ์เนี่ย อันนี้ทำได้ดีมากๆครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่วุ่นวายนะ เราสามารถใส่อุปกรณ์นะครับ พร้อมๆกันในสายอาชีพนั้นๆ ได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของ Artifact นะครับที่จะทำให้ทีมของเพื่อนๆเก่งขึ้นและแตกต่างจากทีมของคนอื่นนั่นเอง ในส่วนของกาชานะครับทำได้ดีมากๆ rate ดีมากๆครับ และมีการันตีทุกตู้เลยนะ แม้กระทั่งตู้ rate เองนะครับ ก็ยังมีการันตีให้นั่นเองนะครับ และผมได้ทราบข่าวมาว่าช่วงเปิดตัวเกมนะครับ ทางเกมเนี่ยเขาจะแจกฮีโร่ให้เลย สี่สิบ ตัวนะครับ คือทั้งหมดทุก tier นะครับ ไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับทำให้ผู้เล่นนะครับ เล่นง่ายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ สำหรับตัวเกมนะครับ ภาพสวย ไฟล์เกมมีขนาดเล็กมากนะครับ คุณภาพสูงและไม่กินพื้นที่เครื่องอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยไม่มีโฆษณามาคั่นให้ขัดใจด้วย และเพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเผื่อตัวเกมเนี่ยมีโค้ดมาแจกเพิ่มเติมให้นะครับ ส่วนตัวนะครับผมให้คะแนนเกมนี้นะครับ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ และเพื่อนๆนะครับสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะครับ AFK Journey iOS Android พี ซี นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า